เอาคันโตมาใส่พ่อล
นี่คือสะเดาทองครับ แม่สะเดาทอง ตบมือครับ มือไว้ล่างตบตูดครับ
แป้ง
พ่อล้ำกำลังโรยแป้งนะครับก็
หอม
โรยแป้งแล้วสิเอาผ้าขาวพื้นนี่นะครับ
อ่า
ไปใส่ห่อกับอ่าต้น เอ่อกาฝากนะครับท่านผู้ชม นะครับ หลังจากเสร็จพิธีอาจารย์นำก็สิเอามาเบิ่งตัวเลขเนาะ
อืม
นะครับอืม
ตอนนี้ก็ลมรู้สึกว่าลมแรงนะครับลมแรง
เป็นพิธีการเนาะนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับให้ผมนะครับแอดประวัตินะครับ
หลายคนก็ดราม่ามากนะครับ อ๋อบ้านเกิดศรีเกตป่ะครับ อำเภอเมียงอืมอยู่อำเภอเมียง ครับผม ผมอยู่อำเภอห้วยทับทันเนาะ ใกล้ๆกันนะครับ
ตอนนี้พ่อล้ำกำลังทำพิธีใส่กับ
คุณ
ผ้าขาวนะครับเป็น
นุ่นทิพย์เนาะ
ตำราเรียนมาจาก
อ๋อครับทิพย์นะครับเอฟซีจากประเทศเยอรมันเนาะ
ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือฝั่งลาวนะครับ ก็คือฝั่งลาวเนาะนะครับก็
ชัดเจนค่ะเป็นกำลังใจขอบคุณครับ
วันนี้นะครับพ่อล้ำก็กำลัง ห่อผ้าขาวอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้นางรำนะครับ นางรำแม่ตะเคียนนะครับ
ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับบางครั้งอาจอ่าน
จะให้นางรำแม่ตะเคียนนี่นำไปผูกนะครับ
อะไรผิดไปบ้างเนาะต้องขอ
อ่านางรำแม่ตะเคียน นางรำแม่ตะเคียน
รำเลย
เขียวบ่
สีเขียว
เมื่อตอนสี่เจ็ดเจ็ดนี่นางรำสีเขียวนะครับ
มาไอ้สามสองนั่นนางรำสีแดง
อ่า นางรำสามสองเมื่องวดที่ผ่าน
เอาเอาเอาดอกไม้
งวดก่อนหน้านั้น
งวดก่อนก่อนหน้านั้น
แดงหรือเปล่าอาจารย์
ก็เป็นผ้า
สีแดง
ดอกไม้สีแดงไหม
สีแดง
อ่าอันนี้นางรำสีทอง
วันนี้นางรำ สีทองแหม
อืม
เหลื่อมอาราม
อืมเหลือง
จับตานะครับเหลืองอารามจับตามากนะครับ
สะเดาทองครับตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
อันนี้สะเดาทอง
เดี๋ยว
กำลัง
นางรำจะ
กำลังบอก
ไปผูก
ถึงก็ฝาก
ที่กาฝากนะครับไปผูก
อยากลำน้ำนี้นะครับ
ที่กา
ก็จะว่ากันเนาะนะครับ
โยมโยมสายสิญจน์ด้วยเดี๋ยวนางดำมอด
การเรียนรู้นะครับ มันอาจจะหลากหลายนะครับ ศาสตร์ตรงนี้นี่ก็มี การศึกษาในโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม
นี้นะครับอ่ะนะครับก็มารอนะมารอติดตามกันนะครับใคร
ก็ถ้ามันอยู่เออ
ของแต่ละอาจารย์ด้วยเนาะ
ที่มาแล้วนะครับก็คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ
เวลานั้นก็เอาสู่พิธีนะครับ
ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะครับอยากเป็น
ให้เป็นกำลังใจทางแอดประวัติด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาติดตาม
เพียงแนวทางเนาะ
อ่า
เนาะ
เออพ่อ
ที่
คุณมารี
ตอนนี้
แม่
ชัดครับ
นางรำ
สะเดานะครับ
ขอบคุณครับผม
คนเดียวพอ
ก็หลายๆคนก็เคยได้โชค
ภาพที่ชัดๆอยู่นี้
ที่นี่นะครับ สะเดากาฝากที่นี่นะครับก็ถือว่า
นะครับ เสียงชัดภาพชัด
วันนี้นะครับเราจะ
พี่ทิพย์เนาะ
ได้โชคได้ลาภกันที่นี่อีกหรือเปล่านะครับ
ที่ได้
ก็มาติดตามนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาที่เราได้
ครับขี้แห่ขี้แห่ครับขี้แห่
อ่าสี่เจ็ดเจ็ด ที่นี่ครับก็อ่างวดที่
ขี้แห่
งวดที่ผ่านมาเราไม่ได้ว่าขอนะครับ แต่ว่าเป็นอ่าตัวเก่าที่เราได้ที่อ่า สามสองนะครับสามสองคือว่าเรามาตามต่อกันนะครับงวดนี้งวดวันที่หนึ่ง
ตอนนี้แอดอยู่ที่อำเภอศรีขอนะครับ
เมษายนนะวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยว่าจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผม
แถวบ้าน บ้านของคนสุรินทร์ทีวี
วันนี้มากันหลายช่อง
แอดแอดประวัตินี่แอดประวัติ Pnewssurin Thailand นี่ทุกคนลืมหมดแล้วไปตรงไหนเขาก็เรียกผมสุรินทร์ทีวีนะครับ
เออเออ
รู้จักแต่ชื่อแอดประวัติ
ตามจริงเขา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 เรียกชื่อผมไม่ถูก เออเขาบอกว่าชื่อผมยาวแอดประวัติประวัติวันวิน
แต่เขาไม่รู้จักชื่อช่องคุณ
หรือว่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
เลยอ่ะ
ประวัติ Pnewssurin Thailand อะไรเงี้ย
เลยเออ อ่ะ
เรียกยากเขาบอกว่าเรียกยากนะครับจำไม่ได้
เอาพนักงาน เอามาปิดปิดไอ้นี่เทียนเอามาปิดอีก
อ่ะ
ยัง
โอ้ย อ่ะมือนี่จะมีนางรำด้วยกันกี่นางนะครับมาติดตาม
หนึ่งนางครับ
นะอ่ะ
เอาบังบังให้หน่อยบังให้อาจารย์หน่อยเออ
กาฝากนี่มันมีหลาย
อ่ะตอนนี้ก็เราติดตามนะครับอยู่กับอาจารย์ล้ำนะครับมาขอแม่สะเดากาฝากนะครับ
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ เคาะติดแล้ว
แม่สะเดากาฝากนะครับวันนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะติดตามกันอยู่นะครับ
เคาะ เร็ว มาเร็ว อีโม่งไม่เป็นไรหรอกมาอีโม่งมา
ตอนนี้อาจารย์ล้ำกำลัง
มาเร็วเร็ว
จะที่จะ
มาเคาะทูบเร็ว
จุด
รับ
ธูป เพื่อที่จะบอกกล่าวอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นพิธีการ
โน่น เสื้อสีเขียวเหลืองเหลือง
เป่า คาถาลงไปที่ผ้าขาวนะเป็นเป่าคาถาจบคาถาไปที่ผ้าขาวนะเพื่อที่จะอ่าให้ผ้าขาวจะ
เออนี่นี่ รับทีละเลยใหญ่ ใหญ่
ให้ได้ขึ้นเลขมองให้เห็นชัดๆนะครับว่างวดนี้นะครับว่าอาจารย์ล้ำจะได้ตัวไหนนะครับเราก็มาติดตามกันนะครับบรรยากาศกันสดๆกันเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดประวัตินะครับวันนี้นะครับเราถ่ายทอดทางช่องคุณประวัติทีวีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จาน
Pnewssurin Thailand นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะสาธุสาธุด้วยกันนะครับใครที่ สาธุใครที่พิมพ์คำว่าสาธุก็ขอให้ถูกโชคถูกลาภนะครับ ร่ำรวยเบอร์กันทุกคนนะครับงวดนี้ประจำงวดนี้เนาะนะครับงวดที่ผ่านมาถือว่าน้องกีกับน้องชัดชัยก็ได้มาผูกผ้าขาวให้นะครับที่นี่นะครับก็ถือว่า เอฟ ซี ทาง ช่องของน้องกีกับน้องชัดชัยนะครับได้โชคได้ลาภนะครับแล้วก็ได้นำผ้าขาวแล้วก็หา อาหาร ขนมนมผลไม้นะครับมาถวายให้ท่านนะครับก็ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภและงวดที่ผ่านมาแอบมาขอกันสองคนนะครับนี่อาจารย์ล้ำกำลังขอพิธีนะครับผม
ท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจผมบ่าวบีเนาะ ลมแรง
โอเค
ขอบคุณมากเลยครับ
จนกว่าจะไม่หายใจก็ <laughs> ติดตามจนกว่าจะไม่หายใจ ทุกขัดแต่ เอฟ ซี ขอให้ได้สามตัวครับผม
นับผมเนี่ย นับนับนับแรงๆนับเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆดัง
ไอ้เก๋เก๋มา เก๋มานับ
มาที่แหละนับเสียงดังดีนับเลย
ๆนับดังๆเลย
นับตั้งแต่ออกเสียง
นับนับเลย
ออกเสียงนะครับ นับครับเริ่มนับแล้ว
นับดังๆ
นับเลยครับ
คุณหาองค์ ผมนับก็นับครับ ทำพิธีด้วยนับด้วย
คุณสาครสวัสดีครับ
นับไปเรื่อย
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ แชร์หน้าฟีดนะแชร์หน้าเฟซตัวเองนะครับ ต้องแชร์เข้าว่ากันนะแชร์หน้าเฟซตัวเอง
ๆเปิดเพลงไหมเพลงอะไร
เป็นกำลังใจให้แอป
นู่นมีอันหนึงไม่ติด
พ่อครับนับพ่อนะ
ได้จะได้ย่าย
เอาเลยครับล่ำเลย
อ่ะลำเลยครับ
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามครับ
เอาเลยครับ
นับได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ที่นับออกนะครับได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเคาะที่เคาะลงดินนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ
เปิดเพลงไปเปิดเพลงเปิด มือไม่รอด
ตอนนี้ สี่สามว่างั้น
นี่คือสะเดาทองครับแม่สะเดาทอง
จ้าโจโจโจเอาควันกันเร็วโจ
ตบมือครับมือไว้ล่างตบตูดครับ มาเร็วมาเร็ว ลีลาการรำที่อ่อนช้อย สวยงามมากครับ รอรอ อีกรอบนึง รำไปเรื่อยๆอาจารย์ยังไม่สั่ง ปึ๊บ
ขออภัยนะครับที่สะดุดนะครับขออภัยที่สะดุด
รำไปอาจารย์ทำพิธีไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์สั่งก่อน
อาจารย์สั่งก่อนไปรำไปเรื่อยๆครับ
ต้องอาจารย์สั่งก่อนอาจารย์สั่ง
อ้าวเดี๋ยว ไฟตกครับขออนุญาตขอไฟด้วยครับ ไฟตก
สาธุสาธุด้วยกันนะครับสาธุสาธุด้วยกันนะนะครับ วันนี้นะครับเรามาขอตัวเลขที่ อ่ากาฝากแม่สะเดานะครับ แม่สะเดากาฝากหรือกาฝากแม่สะเดานะครับเจ้าแม่วันนี้นะครับก็ได้เกียรติรับเชิญจาก
ตรงนั้นแหละครับรำตรงนั้นเนี่ยนั่นน่ะ
อ่าโลดมาได้เลยโลดมาเลย
เจ้าแม่วันนะครับ
โลดมาเลยรูดทั้งหมดเลย
แสงกำลังส่องนะครับแสงกำลังส่องลอดช่องพอดีลอดช่องที่ต้นสะเดาพอดีนะครับ
รูดเลยรูดออกมาเลยทั้งสองมือเลยรูดเลย
แสงกำลังส่องตอนนี้ กำลังลอดช่องแล้วลูดเอาเลขนะครับแม่นะครับ
เออพระอาจารย์เลยสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยปังปังงวดนี้
เอาเลขแล้วสาธุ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 ขอให้มานะครับขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ
หนึ่งเมษา
ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะครับตอนนี้รูดแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
ขอให้มาขอให้เฮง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 
อาจารย์ล้ำจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับอ่ะนะครับแหมนะครับนี่วันนี้ได้แม่หมอวันนำมาร่วมพิธีด้วยนะครับ
ร่วมพิธีครับ
นะสาธุสาธุสาธุนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าอาจารย์ล้ำดูแล้วจะเป็นเลขอะไรใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับเราจะอยู่แบบ
นี่ครับ
ห่างๆแบบห่วงๆนะครับ เราอยู่ห่วงๆแบบห่างๆ
ม่วนม่วนม่วนใส่สินแน่อาจารย์
นะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่ตอนนี้อาจารย์ล้ำกำลังแกะนะครับผ้าขาวออกมานะครับ
ตัวจับเอง เปิดแล้ว
ผ้าขาวออกมาเพื่อที่จะลุ้นกันนะครับเพื่อที่จะลุ้นกันนะครับ
ลุ้นแล้วครับลุ้นเลย
นี่ผ้าผืนนี้ครับ เปิดสี่เจ็ดเจ็ดมาแล้ว
ลุ้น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 ครับ
ผ้าผืนเดิม
รวยรวย
โอ้ยโอ้ชัดนะ
เลยโอ้ย
เฮ้ยมองทางนี้ก็เห็นเว้ยเลขเบิ้ลนะนี่
อย่าไปชี้นำอย่าไปชี้นำอาจารย์
แม่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดให้อาจารย์พูด
ชี้นำอาจารย์ก่อนนะครับ
อย่าชี้นำนะครับ
อย่ารู้ถ้ารู้งี้เดี๋ยววันหลังให้มันลงเองนะครับ
ชัดเจนแล้ว โอ้ชัดมากเลย
หนึ่งสี่สองนะครับ
ฮะ
ฮะ
อะไรอาจารย์
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
หนึ่ง
หนึ่งสี่สอง
สี่สองเดี๋ยวเขียนก่อนนะ
หนึ่ง สี่สองนะ
สามตัวหนึ่งสี่สองครับ
สองตัวสองหกครับ
สองหก
สองหกหนึ่งสี่สองกับสองหกนะครับหนึ่ง
ใครอยากดูเองโอ้เห็นหรอโอ้เลขชัดเลยเนาะ
สี่สองกับ
หนึ่งสี่สองกับสอง
มาดูเองมาดูเองมาทางหลังนี่มาดูเอาเองเอาเอา
มาจนหมดแล้ว
เอาไปเบิ้งเลยเขาไปเบิ้งผุ่นทั้งพุ่นก็ได้
สองกับสองหกค่ะพิมพ์ค่ะ
โอ้ชัดมากเลย
งามครับ
โอ้แต่เห็นเห็นข้างหลังก็เห็นเนาะ
งามเลยงาม
เลขงามบ่อาจารย์
สี่สองกับสอง
หนึ่งสี่สองกับสองหกนะครับหากใครเห็นเป็นตัวอะไรเลขอะไรก็ดูกันนะครับดูกันเอา
ขนาดผมเบิ้งข้างหลังผมยังเห็นสี่ชัด
อาจารย์ล้ำบอกว่าหนึ่งสี่สองกับสองหก
หนึ่งเมษานะครับ บอกงวดถึงแล้วเนาะ
ครับ
สองหกกับตัวบักใหญ่
บอก
สองหกตัวบักไงว่าสันนะครับ
สอง หกตัวใหญ่เลยหนึ่งสี่สองกับสองหก
เอาแม่นางไปไหนล่ะแม่นางไปไหน
แม่นาง
แม่นางไปไหนแม่นาง
อาจารย์ก่อนนี่นะคะ นี่ค่ะนี่
หนึ่งสี่สองกับสอง
แม่นางแม่นางมาก่อนแล้วแม่นางต้องมาแม่นางจะเดามาก่อน
นี่นะชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนแล้วเออ
สบายเชงเลย
เฮงปังๆครับ
เฮงเฮงปังปังครับผมหนึ่งสี่สองแล้วก็สองเจ็ด
อ่า
สองหก
หมุนมา